ຈຳຫ້ອງສາວຄູເດີ
ຂອບໃຈເນາະທີ່ມາມອບອຸປະກອນໃຫ້ນ້ອງນ້ອຍນັກຮຽນເນາະ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຄູປະຈຳຫ້ອງ ປ.3 ເດີ ສາວຄູຜູ້ງາມ.
ໂອ້ ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍເດີ.
ເລີຍ
ຂອບໃຈຫຼາຍ.
ເປັนอาสามาได้หลายปีแล้วก็สงสารคือกัน ยังบ่มีวี่แววที่จะมีโควต้าหรือว่าตัวเลขเนาะ <laughs> ยังเป็นอาสาอยู่ทุกคน ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກຄົນເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ AKHA ZAMI เด้อ มื้อนี้เฮาก็มาเปิดคลิปอยู่ที่โรงเรียนของพวกเฮาเองเนาะทุกคน แล้วก็มีมื้อนี้คือมีFC ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะฝากเครื่องมาให้เอามาให้เด็กน้อยเนาะทุกคน เครื่องหลิ้นของอนุบาลแล้วก็ป.1 ป.2 แล้วก็ภายในโรงเรียนนี่แหละ แต่ว่าส่วนหลายเขาก็จะเน้นอนุบาลเนาะ เพราะว่าเห็นสาวครูบริจาคเครื่องให้อันเด็กน้อยแด่ แล้วก็เลยเห็นว่ามีเครื่องหลิ้นของเด็กน้อยบ่ อิหยังแบบว่าอยากได้เพิ่มบ่ อิหยังประมาณนี้นะ เพิ่นก็เลยส่งมาให้ตามที่สาวครูบอกไปเนาะ ว่าอยู่ในโรงเรียนนี่บ่ค่อยมีเครื่องหลิ้นของอนุบาลเนาะ มีแต่แบบว่าส่วนหลายก็จะแจกปึ้มแจกซอให้เขาตลอดหั้นนะ บ่ค่อยมีเครื่องหลิ้น ก็เลยว่าเขาเจ้าเอาเครื่องหลิ้นมาให้สาวครูไปแจกให้เด็กๆ แล้วก็ไปแจกให้เด็กน้อยอยู่ในโรงเรียน ภายในโรงเรียนนี่เนาะ แล้วก็คือมื้อนี้สาวครูนุ่งเสื้ออันนี้มา เสื้อสูทอันนี้ก็คือFC ฝั่งไทย หรือว่าครูไทยเขาส่งมาให้เนาะ คืองามบ่ทุกคน <laughs> นุ่งค่ะ อันน่ะ ครั้งที่ 2 แล้วเนาะ เพราะว่าเคยนุ่งเทื่ออันนั้นแล้ว ถ่ายคลิปเทื่อนึงเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นเสื้อของเขา ต้องขอบใจหลายเด้อ แล้วก็ผู้ที่ส่งมาในมื้อนี้ก็คือพี่นัท <laughs> เขาเป็นคนที่แบบว่าอัธยาศัยดี แล้วก็แบบเป็นกันเองสุดๆเลย พี่แบบว่าเพิ่นคนนี้เนาะ พี่นัท ชื่อพี่นัทเด้อ นัท แต่ว่าเอิ้นว่าพี่นัทซะ แล้วก็เพิ่นหั้นอาศัยอยู่จังหวัดพิษณุโลกเนาะ บ่ฮู้ว่าสิอ่านถูกบ่ ถ้าอ่านบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ แต่ว่าสาวครูคิดว่าอ่านแบบนี้ เพราะว่าภาษาไทยกับภาษาลาวมันจะคล้ายๆคือกันนะ ก็เลยอ่านได้เนาะ แล้วตอนนี้ก็คือสาวครูหลายๆคนช่วยกันจัดเครื่องให้แล้วทุกคน เพราะว่าเฮาต้องแบบได้ประหยัดเวลานะ เพราะว่าเฮาขึ้นห้องแด่ แล้วก็เดี๋ยวนี้คือจัดแล้ว แล้วก็เฮาเอาไว้อยู่ห้องการแล้ว แต่ว่าสาวครูจะให้ ไปเอาแบบว่าเอาเครื่องหันไปให้แต่ละห้องแต่ละห้องเนาะเพราะว่า สิเอาให้ทีละคนทีละคนมันก็บ่พอกันเนาะทุกคน ที่จริงนี่เขาเอามาให้แต่อันเด็กน้อยอนุบาลน่ะ ก็เลยว่าอยากแบ่งให้ประถมแด่เพราะว่าประถมเขาก็แบบดีใจแล้วก็อยากได้มันน่ะแบบว่าเอาให้แต่อนุบาลก็เขาก็บ่มีกำลังใจเรียนน่ะย้านเขาเป็นแบบนี้ก็เลยว่า เอาแบ่งให้ประถมแด่เนาะตอนนี้คือจัดแบ่งแล้ว แล้วก็สาวครูเป็นผู้ไปมอบให้เทื่อละห้องเทื่อละห้อง แล้วก็ให้ครูประจำห้องหันรักษาแล้วก็แบบว่าเวลาให้เขาต้องการแล้วเอาให้แบบให้ครูประจำห้องจัดแบ่งให้สินะ มาตอนนี้คือเฮาสิมาเข้ามาของกันแล้วก็เอาไปจัดแบ่งให้แต่ละห้องกันเนาะมา นี่ทุกคนอันนี้จะเป็นเครื่องที่เอามาเนาะอันนี้เป็นของการ์ตูนอีหยังเครื่องเล่นต่างๆ เอาให้อนุบาลเนาะทุกคน เป็นเครื่องเล่นต่างๆ โอ้โห <laughs> บ่แม่นนิดหน่อย ตื่นเต้น แล้วก็มีมักบานอันนี้เด้อทุกคน เครื่องเล่นของเด็กหน่อย แต่ว่าอันนี้สิเอาให้อนุบาลมานี่ แล้วก็มี มักบาน นี่มักบานอันนี้ สองหน่วย เอาให้ป.4 ป.5เพราะว่าป.4 ป.5จะเป็นใหญ่แล้วเราก็ให้เขาเตะเนาะแล้วก็เตะรวมๆหั่นแหละเอาไว้อยู่ในโรงเรียนเลย แล้วก็อันนี้แม่นเอามาให้ทีละห้อง อันนี้เขาจัดแบ่งมาแล้ว อันนี้ห้องหนึง อันนี้ห้องหนึง อยู่ในห้องเรียนของพวกเรานี่มันจะมี6ห้องเนาะ อนุบาลห้องหนึง แล้วก็ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5เป็น6ห้อง แล้วก็เขามาจัดแบบนี้แล้วนี่ ตอนนี้คือเขาจีเอาตัวนี้ไปให้ครูประจำห้อง แล้วก็เอาให้ครูประจำห้องเป็นผู้รับผิดชอบแล้วก็แบ่งให้นักเรียนเขาเนาะ อันนี้ป.5ติ อนุบาล อันนี้อนุบาล อันนี้ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5ตอนนี้คือไปป.4ก่อน เพราะว่าป.4อยู่เทิงพุ่นเนาะทุกคน ไปป.4ก่อนเนาะ เอามาบานไปนำ อันนี้ก็เอาไปวะ ป.4 เออ อันนี้ของป.4ไป คือเขาเข้ามาห้องป.4แล้วเพราะว่า ทำอินไว้สิไปห้องป.5ก่อนแต่ว่าห้องป.5จะอยู่ใต้เนาะก็เลยว่ามาห้องป.4ก่อน เพราะว่าห้องป.4จะอยู่เหนือ แล้วก็ผู้อันสอนห้องป.4ก็คือผอ.โรงเรียนเนาะทุกคน แล้วก็เขาจะมอบให้ผอ.โรงเรียน แล้วก็ให้ผอ.หันจับแบงอันนี้ เนอ
เออขอบใจหลายๆเนาะ
เดี๋ยวนี้ให้อันผอ.เพิ่นจัดแบงค์ให้แล้วก็มาบาสในนี่ก็มอบให้ป.4เลยแล้วก็ถ้าใครอยาก มีกิจกรรมลิ้นก็มีกิจกรรมลิ้นก็มาเอาอยู่นี่ก็ได้แบบนี้หั้นนะทุกคน ตอนนี้ก็คือให้ผอ.จัดแบงค์ ไปก่อนละเด้อ
ขอบใจ มันยังอันนี้มันยัง อันนี้มันยัง ไหลมาแล้วพวกน้องรู้สึกแนวใด ฮะรู้สึกแนวใด ดีใจเนาะที่พวกน้องสิได้น้ำไส้เป็นดี โซเอาไว้เฮ็ดหยัง ฮะ แต่หูโซสีดู ใส่สีหูเป็นบ่ ฉะนั้นทุกคนเนาะผู้ใดเวลาเตรียมหูแล้วเนาะจะได้สีก็ออกมาประพันเอาเนาะ ใส่สีหู แล้วส่วนสดำนี่สิแจกให้คนละการเนาะให้รักษาไว้ บ่ให้ตู้เฮียเสียหายเด้อ
ต่อไปก็คือเราจะไปแจกให้ห้องป.1เนาะห้องป.1ใกล้ๆกับห้องการนี่เนาะทุกคน ห้องป.1อยู่ตัวใด ตัวนี้ อันนี้จะเป็นของห้องป.1เด้อแล้วก็มีมักบันนิดหน่อยน้ำ ตอนนี้ก็คือเราสิเอาของไปให้ห้องป.1เนาะทุกคนมาเข้ามา ตอนนี้ก็คือเราสิมอบให้ครูประจำห้องแล้วก็ให้ครูประจำห้องรับผิดชอบเอาเนาะเพราะว่ามันบ่ค่อนกันบ่พอกันนะทุกคนซอเสียนี่เอาให้คนละอันก็บ่พอกันมีแต่เอาซอดามกับปึ้มให้คนละอันแล้วก็มีอันนี้สองหน่วยให้เขาลิ้นเนาะทุกคน มา นี่เราจะมามอบให้ครูประจำห้องกับครูเด้อ
ขอบใจเนาะที่มามอบอุปกรณ์ให้น้องน้อยนักเรียนเนาะ ขอบใจหลายๆ
ตอนนี้ถามความรู้สึกของนักเรียนก่อน
นี่มีสาวครูเพิ่นมามอบอุปกรณ์ให้เนาะอันนี้แม่นหยัง ซอดำอันนี้เด้อ สีอันนี้แม่น อันนี้แม่นปื้มเขามาแต่งรูปเนาะอันนี้สาวครูเอามาให้พวกน้องแล้วพวกน้องรู้สึกแนวใด ฮะพวกน้องได้ไปแล้วพวกน้องรู้สึกแนวใด
ดีใจบ่
ดีใจบ่ สาวครูเอามาให้ดีใจบ่ ฮะดีใจบ่ ดีใจ
ดีใจ
เนาะ
กำลังเขียนหนังสือ แต่ว่าส่วนหลายอยู่บ้านสาวครูนี่มันจะแบบบ่ฮู้ภาษา เขาก็เลยแบบ <laughs> บ่ค่อยตอบได้เนาะทุกคน มันก็เฮียนไปแบบนี้แหละ เป็นเด็กชนเผ่าหั้นนะ
สาวครูมอบให้เด้อ คนละหนึ่งอัน
ให้ห้องป.1แล้ว แล้วก็ต่อไปก็คือห้องป.3เนาะ เพราะว่าสาวครูเองสอนห้องป.2แล้วก็ห้องป.2นี่มามอบให้สุดท้ายเอาเนาะทุกคน มา ห้องป.3กับป.5ไป ป.3ต้องได้เอามาแบ่ง ตอนนี้ก็คือเฮามามอบให้ห้องป.3เนาะทุกคน ห้องป.2เป็นห้องสาวครูเอง ก็เลยไปมอบสุดท้าย มา
แก้มม่วงหนาวออกแม่
ตอนนี้ก็คือเฮามาฮอดห้องป.3แล้วเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นห้องป.3แล้วก็เฮาจะมอบให้ครูประจำห้อง แล้วก็ให้ครูประจำห้องจัดแบ่งเองเพื่อประหยัดเวลาเนาะทุกคน มา นี่ ตอนนี้ก็คือเฮามอบให้ครูประจำห้องป.3เด้อ สาวครูผู้งาม <laughs> นี่
เข้าใจหลาย
อันนี้เด้ แล้วก็อันนี้ของใคร ให้ก็ของเด้บัดโดเลย คือเฮามาถามความรู้สึกของนักเรียนก่อนเนาะทุกคน
นี่เนาะ สาวครูอันมีตู้หันมามอบเครื่องอุปกรณ์การเรียนการสอนให้นักเรียนของ ป.3เนาะ ก็จะมีโซ่ลึบกับโซ่ดำเนาะ แล้วก็มาบานสองหน่วย ได้ฮับอันอุปกรณ์การเรียนการสอนนี่ นักเรียนดีใจบ่
ดีใจ
แต่ละคน
สาวครูประจำหัวใจใหญ่ให้นักเรียนผู้ละอันเนาะ แล้วก็ขอบใจสาวครูแด่ ผู้มามอบอุปกรณ์ให้สาวครูมีตู้แด่ ขอบใจสาวครูมีตู้แด่
ขอบใจสาวครูมีตู้
โอเค ตอนนี้ก็คือเฮาสิไปห้องต่อไปเนาะทุกคน ต่อไปก็คือเฮาสิไปห้องป.5เนาะทุกคนนะ อ่ะ มาบ้าน คือเมื่อกี้เด็กน้อยเอาไปเนาะนี่ <laughs> เอามาส่งแล้ว ตอนนี้ก็คือเฮามาฮอดห้อง ป.5แล้วมา อันนี้จะเป็นห้อง ป.5เนาะทุกคน แล้วก็สาวครูจะเอาให้อันครูประจำห้อง ห้อง ป.5มอบให้ครูประจำห้อง แล้วก็ให้เขาจัดแบ่งเองเนาะ เพื่อประหยัดเวลา
ໂອ້ ຂອບອົກຂອบໃຈຫຼາຍເດີ້
จะมีบางบานแล้วก็ของปหาจะเป็นบิ๊กเนาะทุกคนแล้วก็ซอ
วันนี้ได้มักบานกับสอสีกับบิ๊กดีใจบ่ ดีใจ ตั้งใจຮຽນເດີ້ ໄດ້ບິກໄດ້ສໍສີເອົາໄประบายสีแม่นบ่ ບິກເອົາไปเขียนหนังสือแม่นติ ตั้งใจຮຽນເກັ່ງໆເດີ້
ต่อไปก็ปหาสิได้เตะบ้านแล้ว
ได้มักบานเลยเนาะ
ได้มาบ้าน ตอนนี้ก็คือเฮาสิไปเอาไปให้อนุบาลเนาะทุกคน ของอนุบาลมันจะหลายก็เลยว่าบอกสาวครูมาซอยแด่ ตอนนี้มาเอาอันนี้ก่อน แล้วก็ให้สาวครูเขาซอยเนาะ ไป <laughs> ของอนุบาลมันจะหลายหน่อยนึง ตอนนี้ก็คือเฮามาฮอดห้องอนุบาลแล้วทุกคน แล้วก็ให้สาวครูมาซอย เพราะว่ายกบ่แพ้ ของอนุบาลมันจะหลายกว่าของอื่นๆ เพราะว่าเขาก็เน้นแบบว่าเอามาให้อนุบาลหั้นนะ มา เข้าไว้ เอามานี่ โอเค ตอนนี้ก็คือเฮามามอบให้สาวครูอนุบาล แล้วก็ให้สาวครูอนุบาลผู้จัดแบ่งให้นักเรียนของเขาเองเนาะ เพราะว่าเพื่อประหยัดเวลาเนาะทุกคน เพราะว่าเฮาก็ได้สอนหนังสือเด้หั้นนะ ตอนนี้คือมอบให้สาวครูเลย
ขอบใจหลาย
แล้วก็ของอนุบาลมันจะหลายหน่อยนึง มานี่ มารีวิวของอนุบาลก่อน อันนี้จะเป็นการ์ตูนที่เอาให้อนุบาลเขาเจ้าหลิ้นเนาะ โอ้ย ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ตูนแบบนี้ เอาให้เขาเจ้าหลิ้น สาวครูอนุบาลดีใจบ่
ดีใจหลายเนาะ
ตื่นเต้นกว่านักเรียนเนาะ นี่จะเป็นแบบนี้เนาะทุกคน นี่ของเล่นแบบนี้ แล้วก็ซอเนาะ ซอเอามาให้เด็กน้อย แล้วก็มันจะมีรถแบบว่าหลิ้นอีหยังนะทุกคน ประมาณนี้ เมื่อกี้คือเด็กน้อยของสาวครูจีกออกแล้ว บ่เป็นหยัง เมื่อกี้เอาขึ้นแล้ว แต่ว่ามันจีกตกอยู่นี่ นี่จะเป็นรถแบบนี้เด้ รถแบบนี้ ตอนนี้คือเฮามอบให้สาวครูอนุบาลหมดแล้วเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากสนับสนุนช่วยก็ช่วยได้เด้อทุกคนเพราะว่าสาวครูอันนี้คือเป็นครูอาสามาได้5 ปีแล้วทุกคนบ่มีเงินเดือนแล้วก็บ่ได้มีเงินอีหยังเลยมีแต่สอนฟรีๆนะทุกคนเป็นจิตอาสาก็ว่าได้เนาะแบบว่ามาสอนฟรีให้บ้านสาวครูเองนะเพราะว่า เป็นอาสามาได้หลายปีแล้วก็สงสารคือกันยังบ่มี วีแววที่จะมีโควต้าหรือว่า ตัวเลขเนาะ
โดยไหมล่ะ
<laughs> ยังเป็นอาสาอยู่ทุกคนเป็นผู้งามแดอย่าลืมสนับสนุนเด้อทุกคน แล้วก็ตอนนี้คือเขามาถามความรู้สึกของนักเรียนก่อน อ้าว ก็มาเถอะมันก็โมญ่า มันก็โมน่ามันมีแน่เลยก็โมน่ามีแน่มาเลย <laughs> เขาตื่นเต้นทุกคนเดี๋ยว สิเอาให้คนละอันก่อนเด้อ นี่เด้อเดี๋ยวสิเอาให้คนละอันก่อนเพื่อให้เขาหายตื่นเต้นหน่อยนึง
การ
ครบอยู่นี่นะ
แม่แต่อันนั้นนะเอาเนี้ย ขอบใจ
หลังจากที่เราแจกให้อนุบาลแล้วแล้วก็เราก็มาห้องสุดท้ายก็คือห้องสาวครูเองห้องป.2เนาะทุกคนมาเข้ามา เอาลุกขึ้น อันนี้จะเป็นของห้องป.2มาบ้านหน่อยนึงจริงหน่อยเอาไปลิ้น ลูกของอันเสาคู่เขาจะเอาไป นี่อันนี้จะมาย้ายให้ ห้องเสาคู่เองเนาะทุกคน จะได้ประมาณนี้ อันนี้มันบ่พอกันเนาะทุกคนเพราะว่าเขาจะเอามาให้อนุบาลนะแต่ว่าเสาคู่แบ่งให้ประถมแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอย่าให้เขาก่อนอย่าให้เขาได้นะ นี่อันนี้เสาคู่จะเอาไว้แล้วก็เวลาแต้มเวลามีกิจกรรมซอแบบว่าแต้มสีอย่างเสาคู่จะเอาให้เนาะ แล้วตอนนี้แม่เสาคู่จะย้ายให้เลย โซดามเด้อคนละกัน ตอนนี้เขาสิเอา ซอให้เขาเจ้าก่อนนะทุกคน เอาสำหรับของป.2แม่นเราจะได้ซอสีอันนี้6อัน แล้วก็อันนี้จะแม่น8อัน แล้วก็มีปื้มแด ระบายสี แล้วก็อันนี้แล้ว สาวครูจะเอาตัวนี้ให้เวลาพวกน้องแต้มรูปเด้อ เวลาแต้มรูปแล้วพวกน้องมาเอานำสาวครูเด้อ เข้าใจบ่ ดีใจบ่ ดีใจ เย้ ดีใจ แล้วก็สาวครูก็ดีใจแทนนักเรียนเนาะทุกคน นี่ได้ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้สาวครูจะเอาไว้ แล้วก็เวลาเขาเจ้าแต้มรูป สาวครูจะเอาออกให้เขาซอระบายสีเนาะ ประมาณนี้ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็คือเฮามอบให้แต่ละห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนหลายแม่นเขาเจ้าจะเน้นให้อนุบาลนะ เขาเอามาให้อนุบาลโดยเฉพาะเลยได้ แต่ว่าสาวครูคิดว่าเนาะ อนุบาลก็แบบหลายแล้วหั้นนะ ก็เลยว่าเอาแบ่งให้ประถมแด่ ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ฮอด ป.5 เนาะ แล้วก็บาลหั้นก็ให้ผู้ใหญ่เขาเตะ แล้วก็ตัวที่แบบอันน้อยๆ แม่นให้อนุบาลเขาหลิ้นเนาะทุกคน ก็สิประมาณนี้เนาะ แต่ละคนก็ดีใจแฮง นักเรียนเขาก็ตื่นเต้น แล้วก็นายครูแต่ละคนก็ตื่นเต้นแทนนักเรียนหั้นนะ ตื่นเต้นหลายกว่านักเรียนอีก แต่ว่านักเรียนอยู่ในนี้เนาะ จะบอกเลยว่าเขาเจ้าจะบ่ฮู้ แบบว่าบ่ฮู้ภาษาลาวเนาะทุกคน เพราะว่าเป็นคนชนเผ่าหั้นน่ะ คือสาวครูนี่แหละ ทำอิดก็บ่ฮู้หยังเนาะ แบบว่าเรียนไปก็จะฮู้เองแบบนี้หั้นนะทุกคน บ่ได้ฮู้ภาษาลาวใด มีแต่ใช้ภาษาอาข่าเนาะ คือโดยเฉพาะแม่นอนุบาล ป.1 ป.2 บ่ฮู้เลย แต่ว่าเขาก็ฮู้หน่อยนึง แบบพอเว้าบ่ได้ แต่ว่าพอฮู้หั้นนะ แต่ว่า ป.4 ป.5 ก็พอฮู้มาหน่อยนึงเนาะ อันนี้คือแบบว่าพิเศษสำหรับเด็ก แบบว่าสอนยากกว่าอันเด็กในเมือง ก็คือเฮาได้แบบว่าถ้าผู้ใดบ่ฮู้ภาษาก็จะสอนยากกว่านะ แต่ว่าสาวครูเองก็ฮู้ภาษาแด่ เว้าภาษาไปหน่อยนึงเนาะ เพื่อให้เขาเข้าใจแบบนี้นะ แล้วก็ท้ายนี้ก็ต้องขอบใจพี่นัทเนาะ เป็นคนที่แบบว่าหาก็ได้ฮู้จักซื่อๆ ก็แบบว่าเป็นกันเอง เป็นกันเองสุดๆ แล้วก็เป็นคนที่อัธยาศัยดี แล้วก็โทรมาปุ๊บแบบว่าเว้าแบบเป็นกันเองเลยแบบนี้หั้นนะ แล้วก็รู้สึกดี แล้วก็รู้สึกดีใจแทนนักเรียน แล้วก็นักเรียนก็ดีใจ แล้วก็ขอบใจแทนนักเรียน แล้วก็ขอบใจแทนนายครู ขอบใจแทนหลายๆ คนเลยเนาะ ขอบใจหลายๆ เด้อ คืออย่างที่บอกมาทุกๆ คลิปเนาะว่าภาษาลาวมันจะมีแต่ขอบใจอันเดียว ก็คือแบบว่าสิว่าเฮาดีใจหลายส่ำใดก็มีแต่ขอบใจหั้นนะทุกคน ขอบใจอีหลีเด้อ แล้วก็ ภาษาไทยก็จะมีแบบขอบคุณ ขอบใจ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ແຫຼະ แต่ก็ภาษาลาวจะมีแต่ขอบใจ ขอบใจหลายๆ เด้อ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนาะที่เข้ามาสนับสนุนในช่องของ AKHA ZAMI แล้วก็ในบ้านของสาวครูเอง แล้วก็โฮงเฮียนเนาะ ขอบใจทุกคน ขอให้ทุกคนหั้นมีสุขภาพแข็งแรง เจริญหน้าที่การงาน ขอให้ก้าวหน้าก้าวไกล แล้วก็ขอบใจพี่นัทที่ส่งของมาให้ในครั้งนี้เนาะ พี่นัทเพิ่นบอกว่ารวบรวมกันหลายคนแล้วก็ส่งมาให้ บ่แม่นแต่พี่นัทเนาะที่ขอบใจหั้นนะ ขอบใจทุกคนหั้นแหละทุกคน แล้วก็ขอบใจ FC ที่แบบว่าซัพพอร์ตกันเบิ่ง บ่กดข้ามโฆษณา แล้วก็เบิ่งจนจบคลิปของสาวครูให้เนาะ ก็ขอบใจหลายๆ เด้อ ขอให้ทุกคนมีแบบว่ามีโชคมีชัย บ่เจ็บบ่ไข้เนาะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อ ขอบใจอีหลี โอเค ตอนนี้ก็คือเฮาเลิกโฮงเฮียนแล้วทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็ 12 โมงแล้ว 12 โมงแล้วเนาะ แล้วก็นักเรียนแต่ละคนก็กลับไปหมดแล้ว เฮาก็สิกินข้าวอยู่โฮงเฮียนนี่แหละ แล้วก็ถ้าผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวครูแด่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย.